วันนี้เราจะมานั่งคุยเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S22 Ultra ในปี 2024 นี้นะครับ Galaxy S เนี่ยเขาเรียงตามปีมาน่าจะตั้งแต่ปี 2020 อย่างปี 2020 ก็เป็น S20 2021 ก็เป็น S21 มันก็เลยจำปีง่าย อย่างตัวเนี้ยออกมาคือปี 2022 ปีที่แล้วก็จะเป็น S23 แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็น S24 Ultra นะครับ ผ่านมาแล้ว 3 ปียังโอเคไหม ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาใช้ในช่วงนี้ และจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง มีข้อดีข้อเสียไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเนี้ยผมซื้อมาเล่นเอง ราคาที่ผมซื้อมานะจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ความจุ ถ้าเป็นรุ่น 128 กิก ราคามือ 2 ก็อยู่ประมาณ 16,000 17,000 18,000 แล้วแต่สภาพ ถ้าเป็นความจุ 256 จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 19,000 หรือ 20,000 นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนี้เนี่ย S22 Ultra ยังสามารถหาซื้อมือหนึ่งได้อยู่ แต่ถ้าจะซื้อมือหนึ่งผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม เพิ่มอีกนิดนึงคือประมาณแบบ 3,000 อะไรเงี้ย ไปเอา S23 Ultra จะดีกว่า ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ช่วยกันกดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้มือถือพวกเนี้ยเราซื้อมาเนาะ ก็จะได้มีตังค์จากโฆษณา YouTube ให้พวกเรามีข้าวกินกันสักนิดหนึ่งก็จะพอขอบคุณนะครับอันดับแรกที่ผมจะคุยกันเลยจะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป คือ Galaxy S22 Ultra เนี่ยถ้าคุณต้องการซื้อมาเพื่อใช้งานทั่วๆไป จะเป็นโซเชียลมีเดีย Facebook Line IG หรือจะเป็นการจดบันทึกตามที่มันแบบมันควรจะเป็นได้อะไรเงี้ยครับ มันทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างดี ถ้าเราเทียบกับรุ่นใหม่ๆอ่ะอย่าง S23 หรือ S24 ที่กำลังจะออกมาในอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยครับ เอาแบบทั่วๆไปเลยนะ อย่างไถฟีดโซเชียล Facebook IG พวกเนี้ยแทบจะไม่ต่างกัน อย่างผมมี S22 Ultra คู่กับ S23 Ultra อย่างเงี้ยใช้งานคู่กันเงี้ยครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเหมือนคนละรุ่นเหมือนตอนสมัยที่เราใช้แบบ S21 มาเป็น S22 มันต่างกันเยอะ แต่พอ S22 มาเป็น S23 อ่ะมันแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะนึกออกว่าดังนั้นถ้าใครชื่นชอบ feeling เรือธงแบบปัจจุบันนี้ในราคาที่หาร 3 นะ คุณซื้อได้เลย ด้วยความที่เป็น Samsung นี่แหละหนึ่งเลยคือจอมันใหญ่ 6.8 นิ้ว refresh rate 120 หน้าจอเป็น Dynamic 2x ความสว่างเยอะ คือความสว่างนี่คือผมให้เลยเป็นเบอร์หนึ่งเลย คือแบบสว่างตาแตกเทียบกับตัวปัจจุบันนี้เอาจริงๆนะ เลขสเปคอาจจะต่างนะ แต่ Samsung อ่ะเป็นแบรนด์เดียวเลยที่แบบเราสามารถใช้งานความสว่างหน้าจอสัก 50% อย่างเงี้ยกลางแจ้งก็ได้นึกออกปะและมันมีฟีเจอร์ขยายความสว่างหน้าจออีกดังนั้นใครชื่นชอบจอใหญ่ ชื่นชอบการใช้งานแบบเรือธงตามสไตล์ Samsung นะครับคุณจัดได้ อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวเนี้ยผมอัปเดตเป็น One UI 6 เรียบร้อยแล้วก็คือเป็น Android 14 Feeling การใช้งานนะเอาแบบเทียบกับ S23 Ultra ที่ผมมีอยู่นะแทบจะไม่ต่างคือ One UI 6 ของ Samsung อ่ะมันลื่นแล้วก็หน้าตา UI มันน่ารัก มีความปลอดภัยสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดหวังได้ในมือถือเรือธงณปัจจุบันนี้แล้ว S22 Ultra ครับมันผ่านมาแล้ว 3 ปีอ่ะมันยังทำตรงนี้มันได้ดีอยู่เลย ก็รู้สึกว่ามันจะคุ้มถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อใช้งานโซเชียลมีเดียหรือใช้งานทั่วๆไป อีกด้านหนึ่งที่ผมแฮปปี้มากๆก็น่าจะเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลง การดูหนังฟังเพลงผ่าน S22 Ultra เนี่ยถ้าเทียบ feeling แล้วกับ S23 Ultra หรือ S24 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวนะ ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างทั้งขนาดหน้าจอทั้งดีไซน์ทั้งกล้องใต้จอหรืออะไรเงี้ยหรือลำโพงมันอย่างเงี้ยมันอาจจะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้แค่โอเครุ่นใหม่ๆมันเป็นจอแฟลตแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่มีขอบให้มันดูแล้วมันแบบปวดหัวปวดตาหรือแบบต้องมานั่งระวังเวลาจับเล่นแล้วมันจะแบบหลุดมืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาแบบโดยภาพรวมอ่ะมันได้สัก 80% เนี่ยในราคาหาร 3 มันก็คุ้มแล้วสำหรับผมในเรื่องของการดูหนังแน่นอนว่า สิ่งที่เป็นจุดติของมันก็จะเป็นตัวลำโพง ลำโพงมันก็จะสู้แบบพวก iPhone ไม่ได้ ในการใช้งานทั่วๆไปที่ผมอาจจะไม่ค่อย happy นะก็จะมีอยู่แค่เรื่องของมอเตอร์สั่น S22 Ultra เนี่ยเป็น gen เดียวเลยมั้งของ Samsung ที่แบบมอเตอร์สั่นมันไม่แรงนะครับ ยิ่งเวลาเราวางไว้กับโต๊ะแบบเนี้ยแล้วมีคนโทรเข้ามาครับระดับของการสั่นของมันน้อยมากจนแบบบางทีมีคนโทรเข้ามาแล้วเราไม่สามารถที่จะรับสายได้เพราะเราไม่รู้มีคนโทรเข้ามานึกออกปะเดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่าเทียบกันระหว่าง S22 Ultra S23 Ultra หรือ iPhone 15 Pro Max นะแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าที่ผมหมายถึงคืออะไรอ่ะคุณลองฟังดูนะ ได้ยินเสียงการสั่นปะ คือมันสั่นเบามากนะครับคุณอย่าลืมว่านี่คือเรือธงที่แบบจะต้องมีคนโทรเข้ามาหาเราทุกวันนะเว้ยแล้วแบบคนที่ใช้มือถือเรือธงหรือมือถือแบบเนี้ยคือคนทำงานน่ะแล้วแบบเนี้ย กูว่าเสียงผมยังดังอยู่เลยจริงเสียงแอร์ยังดังอยู่เลยคุณคิดดูดิอะผมจ่อใกล้ๆเลย นี่มันสั่นอยู่นะ
ขนาดจ่อใกล้ยังได้ยินเบา
จริง เนี่ย ผมเอามันหน้าไปเลยอะ
อ่าได้ยิน
มันสั่นแบบมันสั่นเบามากอะเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับ S23 Ultra เห็นไหม
ชัดเลย
อันนี้คือความแตกต่างนะแล้วเดี๋ยวผมให้คุณดู iPhone อันนี้วางอยู่บนพื้นโต๊ะนะ ยังได้ยินน่ะวางบนโต๊ะแล้วถ้าเกิดเราเอามาวางไว้ที่เนี่ย ความแรงต่างกัน 1,000 ลิตรนะ โอ้โหแม่งสั่นแบบ
สั่นแบบพรีเมียม
ใครที่เป็นคนที่ต้องรับสายบ่อยๆหรือว่าจะเป็นสายแบบตอบแชทลูกค้าทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วไม่มีเวลามานั่งมอนิเตอร์รอมันสั่นอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือจุดติอย่างแรกอย่างที่2เรื่องของการใช้งานผ่าน 5G นะครับแน่นอนว่าความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลมันดีมากๆเพราะเป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับโมเด็ม 5G ที่ให้มาเป็น X65 ซึ่งถือว่าใหม่มากๆแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือการ auto select สัญญาณ 5G เนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่ง speed 5G ที่ผมวัดได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ 4G plus มันจะชอบ select ตัวเองอะให้กลายเป็น 4G plus ทั้งที่เน็ต 5G แถวนี้ก็เยอะแยะโปร 5G ผมก็สมัครมาเป็น Unlimited คือมันน้อยครั้งมากอะที่มันจะ select เป็น 5G ให้แล้วก็ความเสถียรตอนใช้งานในไอตัวคลื่นเสาสัญญาณหรืออะไรเงี้ยครับไม่ค่อยเก่งเลย 2 เรื่องนี้คุณต้องรับให้ได้ก่อนถ้าคุณรับได้แล้วคุณถึงจะมาซื้อ S22 Ultra เล่นอย่างถัดมาก็คือเรื่องของการใช้งานปากกาน้องเขานะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเลยเว้ยที่ถ้าไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณคือคนที่ใช้งานปากกาบ่อยๆครับในการจดบันทึกผมว่าคุ้มค่าในการที่จะเพิ่มเงินมาซื้อน้องหรือแม้กระทั่งว่าคุณมีแบบพวก S23 Ultra อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าฉันไม่ได้ใช้อะไรเยอะฉันอยากจะ downgrade มาเป็น S22 Ultra แต่ฉันใช้ปากกาบ่อยความต่างของปากกามันจะมีไหมอะไรเงี้ยปากกาไม่ต่างกันเลยอยู่ในระดับดีที่สุดของโลกนี้แล้วด้วยซ้ำถ้าเป็นปากกาของสมาร์ทโฟนนะครับคือมันใช้งานได้เหมือนกันคือการที่เรามีสมาร์ทโฟนที่มันจดบันทึกได้อะมันช่วยให้เรา ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากอย่าง S22 Ultra เนี่ยที่ผมซื้อมาผมเองก็ได้ draft งานแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหม เนี่ยเราก็จดบันทึกไป หรืออยากจะอ่านไฟล์ PDF นู่นนี่นั่น อ่านงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจากนักเรียนก็ได้จากคู่ค้าเราก็ได้มาใช้งานได้หมด และด้วยความที่เป็นซัมซุงครับแอป Galaxy Note แม่งโคตรดี คุณไม่ต้องเสียเงินซื้อ หรือจะเป็นสายวาดรูป ขายสติกเกอร์ไลน์เป็น artist นะครับ ถ้าคุณเป็นสไตล์นั้นนะ แล้วคุณมีbudget หมื่นกลางๆ อยากได้ Galaxy S สักตัวหนึ่งที่แบบใช้งานดีๆ ปากกาเก็บในตัวได้ไม่ต้องกลัวหาย คุณมาเลยครับแม่งคุ้มจริง อีก part หนึ่งสำหรับการใช้งานทั่วๆไปที่อยากคุยก็เป็นเรื่องของการซื้อเคสซื้อฟิล์มมาใช้ พอดีผมเป็นคนที่เปลี่ยนเคสเปลี่ยนฟิล์มบ่อยมาก S22 Ultra เนี่ยถ้านับในบรรดาเรือธงของสมาร์ทโฟน Android ที่ผ่านมาแล้ว 3 ปี น่าจะเป็นตัวเดียวเลยที่แบบเคสฟิล์มยังหาง่ายอยู่ อย่างเมื่อเช้าอ่ะผมเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของ Casetify จะไป custom case สิ่งที่ผมจะบอกเลยคือ S22 Ultra มันคือดีไซน์เดียวกันกับ S23 และ S24 Ultra มัน feel แบบ iPhone 12 อ่ะมันเป็นดีไซน์ร่วมสมัย มันเปลี่ยนแค่ข้างหน้า เคสข้างหลังไม่เหมือนกัน S22 Ultra เหมือนกันเว้ย ถ้าคุณจับมาเทียบกันนะอะ S22 Ultra กับ S23 Ultra เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยยกเว้นแบบเฟรมข้างๆเครื่องอย่างเงี้ยแล้วผู้ผลิตอ่ะเวลาเขาผลิตลายหรือผลิตเคสหรืออะไรพวกนี้มาเนี่ยมันทำครั้งเดียวเว้ยมันเสร็จมันง่ายมันแก้นิดเดียวใช้คำนี้ดีกว่าเนาะก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งเว้ยที่ผมอยากจะให้คะแนนน้องเขารู้สึกว่าชอบมาก หรือตัวฟิล์มก็เหมือนกันตัวฟิล์มเนี่ยนะครับอันนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ยหาไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเวอร์ๆนะครับมี2 choice ให้เลือก 1 ก็คือไปติดร้านนอก 2 ก็คือไปติดศูนย์ซัมซุงถ้านับปัจจุบันนี้นะเรื่องฟิล์มเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องคุยกันยาวนิดนึงเพราะว่าบางคนก็ชอบจอโค้งบางคนก็ไม่ชอบจอโค้งมันจะให้feeling แบบหรูหราปาร์ตี้หน่อยอะว่างั้นเถอะนะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบติดฟิล์มง่ายๆ จอโค้งฉันไม่ชอบเลยเวลาเขียนแม่งชอบหลุดขอบอย่างเงี้ยอันนี้คือปัญหาที่คุณจะต้องรับให้ได้ก่อน โดยส่วนตัวผมนะผมชอบจอแฟลตแบบ S24 Ultra มากกว่า ตามข่าวลือที่ออกมา ผมว่าแบบนั้นค่อนข้าง work คือมันเล่นเกมโอเค จดบันทึกก็ได้เต็ม 100%เวลาหาฟิล์มมาติดอย่างเงี้ยฟิล์มก็หาติดง่าย ติดเองได้ด้วยซ้ำนึกออกปะแต่เป็นพวก S22 Ultra หรือ S23 อ่ะถ้าคุณอยากได้งานเนี้ยบๆมันจะต้องเป็นแบบไปติดที่ร้าน บางร้านจะต้องแบบบอกเขาก่อนล่วงหน้านะเขาจะได้หามารอไว้ให้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ง่ายในการใช้ชีวิตช่างที่เขาติดก็ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งบางทีมันเป็นกาว UV อย่างเงี้ยใส่พลาดปุ๊บเนี่ยลำโพงไม่ดังก็มี อย่างถัดมาครับที่อยากจะแชร์ให้ได้ฟังก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานกล้องกับงานวิดีโอนะครับ S22 Ultra เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่คุ้มเพราะว่ากล้องของเขาเซตเนี้ยยังอยู่กับปัจจุบันได้ ปัจจุบันในความหมายคือเซตเนี้ยมันมาจาก S21 Ultra แต่ว่า S22 Ultra เนี่ยมาทำให้มันดีขึ้นและ S23 Ultra ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากในเลนส์อื่นๆนะครับแตกต่างกันเรื่องของเลนส์ tele ที่อาจจะชัดขึ้นเลนส์หลักเปลี่ยนเป็น 200 ล้านอะไรเงี้ยแต่ถ้าใช้งานในระดับแบบทั่วๆไปอะครับผมบอกให้เลยนะว่า S21 S22 S23 รวมถึง S24 ด้วยเนี่ยไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยยะ มันจะมีความห่างกันในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ซะมากกว่าเดี๋ยวผมนั่งคุยเรื่องของความละเอียดก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าความละเอียดของเขาเนี่ยพิเศษมาก อย่างกล้องหน้าเป็นตัวสุดท้ายที่ได้กล้องหน้า 40 ล้าน หลายๆคนตกใจว่าแบบเฮ้ยซัมซุงเคยมีกล้องหน้า 40 ล้านด้วยเหรอวะ มีอยู่ใน S22 Ultra แล้วพอเปลี่ยนมาเป็น S23 Ultra หรือรุ่นใหม่ๆอย่าง S24 Ultra เนี่ยครับก็drop ความละเอียดลงมาเหลือ 12 ล้านตามมาตรฐาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย 12 ล้านตัวใหม่กับ 40 ล้านตัวเก่าเนี่ยมันดีเสียคนละแบบ S22 Ultra เนี่ยด้วยความที่เป็น 40 ล้านอ่ะมันทำให้เราสามารถถ่ายเต็มความละเอียด 40 ล้านแล้วมา crop ได้ แต่ถ้าเราใช้ S23 Ultra หรือ iPhone 15 Pro Max ก็ได้อะมันเก็บ noise กลางคืนได้ดีกว่าอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว มัน auto focus ง่ายกว่าเพราะความละเอียดมันน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยากจะมา crop มันทีหลังอะความละเอียดมันจะไม่สู้ 40 ล้าน นั่นก็อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าเออเชี่ยกล้องหน้ามันดีกว่านะ แต่ skin tone ความสว่างหรือ HDR อะไรพวกนี้ครับ สู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้ แล้วการใช้งานกล้องหน้า 40 ล้านมันอะไม่ได้ใช้ยากเลยนะ ตอนนี้เราถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็น 10 ล้านใช่ปะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันเป็น 40 ล้านคุณแตะทีเดียว แค่นี้เอง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะ มันจะต้องเข้าไปหน้า setting เปิดเลือก High Resolution นั่นนู่นนี่ แต่ของ S22 Ultra คุณแตะจึ๊กเดียว คือจบเลย คุณจะได้ resolution ที่มันสูงขึ้นมากๆนะครับ ไม่ต่างกันเลยกับกล้องหลัง ส่วนกล้องหลังครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันที่ผม happy แล้วก็ไม่ happy <laughs> คือถ้าคุณไม่เคยใช้ S23 Ultra มาก่อนอ่ะ มันจะเป็นกล้องหลังที่เก่งมาก โหดมาก เทพมาก ผมซื้อมา 16,000อย่างที่เล่านะ เทียบกับมือถือ mid range นะปัจจุบันนี้ไม่มีตัวไหนสู้ได้ เอาจริง มันคืออดีตเรือธงอ่ะ แล้วก็เซ็ตกล้องตัวนี้มันก็ยังใช้กันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ยกเว้นเลนส์หลักที่เปลี่ยนไปแล้วก็เลนส์ tele ที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่โดยภาพรวมอ่ะผมให้เลยแบบ 80% หรือ 70%นะยังคล้ายๆกับปัจจุบัน และยิ่งคุณถ่ายกลางวัน ผมให้เลยแบบ 85-90% ได้เลย เทียบกับ S23 Ultra ที่ผมมีอยู่โหหาความต่างค่อนข้างยาก และถ้าคุณเทียบกับ iPhone จะเป็น iPhone 14 Pro Max ก็ได้ จะเป็น 15 Pro Max ก็ได้ มันสู้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์เลย ทั้งใช้ปกติ ทั้งใช้กลางวัน ทั้งใช้กลางคืน คือแบบโอเคอะราคานี้โอเคมาก เลนส์หลัก 108 ล้าน ดีเวอร์ไหม ถ้าเทียบกับราคานะ ดีอยู่ในระดับแบบ 8 เต็ม 10 หรือ 9 เต็ม 10 เลย ให้ได้ถึงขั้นนั้นเลยนะ แต่ว่าแน่นอนครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรือธงเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อย่าง iPhone ก็จะมี 48 ล้านเข้ามาแล้ว S23 Ultra อย่างเงี้ยก็เป็น 200 ล้านแล้วจำนวนพิกเซลเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันจะเก่งนะ แต่ว่ามันบอกว่าเออเวลามันทำ pixel binning แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ่ายกลางคืนมา แน่นอนว่ามันทำ reduce noise ไม่เก่งเท่ารุ่นใหม่ๆหรอก แต่มันก็ยังพอจะดูได้ และถ้าคุณเอาเลนส์หลักตัวเนี้ยไปเทียบกับพวก mid range ราคาเดียวกันในปัจจุบันนี้มันชนะหมด แค่ว่ามันสู้เรือธงปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วแค่นั้นเอง ส่วนเลนส์ ultra wide ultra wide เนี่ยผมชอบนะ คือด้วย ultra wide ของ Samsung อ่ะมัน auto focus ได้ มุมมองมันก็กว้าง สีสันมันก็ดี มันก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาใช้งานเลนส์ ultra wide เนี่ยเทียบกับตัวปัจจุบันแล้วเนี่ยหลายๆตัวมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะดังนั้นถ้า ultra wide เทียบปัจจุบันผมให้เลยสัก 85-90% นะเป็น ultra wide ตัวหนึ่งที่ใช้งานสนุกมากๆ ส่วนเลนส์ซูมอันนี้คือประเด็นด้วยเลนส์ซูมของเขาเนี่ยนะครับมีมาให้ 2 ตัวคือ 3x แล้วก็ 10x ตัว 3x เนี่ยกำลังโอเค ถ้าเต็ม 10 เนี่ยอาจจะให้สัก 7 แล้วกัน เพราะ mid range นะปัจจุบันนี้อย่าง Oppo ก็ดี vivo ก็ดี ราคานี้นะ เริ่มมีเลนส์ tele เทพๆมาให้เล่นกันบ้างแล้ว แต่ถ้านับแบบพวกต่ำกว่านั้นอ่ะเช่นแบบหมื่นต้นๆ หรือหมื่นกลางๆ เป๊ะๆอะไรเงี้ยบางตัวก็ยังไม่ได้มี tele แท้ๆมาให้ก็ต้องไป crop เอาไปซูมเอา ตัวนี้ก็จะดีกว่า หรือตัวเลนส์ 3x เทียบกับพวก 14 Pro Max S23 Ultra พวกเนี้ยมันก็ไม่ได้แพ้แบบฉีกขนาดนั้น มันก็ยังมีอีกหลายๆ part ที่มันดีกว่าด้วยให้คะแนนน่าจะสัก 80% ส่วนเลนส์ 10x เอาความไกลมาคุยกันเนี่ยนะครับผมว่า พอๆเลยนะกับ S23 Ultra แต่คุณภาพตอนที่ออกมาเนี่ยสู้ไม่ได้ S23 Ultra เนี่ย AI ฉลาดกว่ามาก แม้ว่าจะเป็นเซนเซอร์เดียวกันหรือแบบขนาดเซนเซอร์ไม่ได้ต่างกันเยอะมากเนี่ยแต่ AI หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ทำมาเนี่ยตั้งแต่มันเปิดตัวละ S23 Ultra ผมเคยเทียบอยู่ยิ่งแสงน้อยเนี่ยคุณจะยิ่งเห็นเลยว่า 22 Ultra มันสู้ไม่ได้จริงว่ะแต่เพียงพอแน่ๆสำหรับการถ่ายคอนเสิร์ตในระยะไม่ไกลเวอร์ๆแล้วก็ถ้าเทียบกับ 15 Pro Max หรือ 14 Pro Max ซึ่งไม่ได้มีเลนส์ไกลเวอร์ๆขนาดนี้มาให้เนี่ยผมว่ามันชนะ แล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งอ่ะใน YouTube ไม่รู้คลิปไหนที่เขาบอกว่าตอนที่เรา record จากเลนส์ tele 10x อ่ะในงานคอนเสิร์ตนะ S22 Ultra เก็บเสียงได้ดีกว่า S23 Ultra จริงเท็จหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ลองใช้งานมาในเรื่องของการซูมเสียง S22 Ultra ทำมาได้ดีมากๆ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเลนส์ซูม 10x ด้วยราคานี้ไม่มีใครมีกัน หรือเทียบกับ 15 Pro Max แล้ว 14 Pro Max แล้วมันก็ยังชนะอยู่ ผมว่าผมให้ 10 เต็ม 10 หรือไม่ก็แบบเทียบกับปัจจุบันนี้คือให้เลยแบบ 95% นะ ในฝั่งของงานวิดีโออันนี้ต้องคุยกันนิดนึงเพราะว่ามันจะมีบางโหมดเว้ยที่รุ่นพี่มีหรือว่าคู่แข่งเขามีนะปัจจุบันนี้แต่มันไม่มี Action Mode อะที่เป็นแบบ 4K อย่างเงี้ยมันไม่มีมันมีแค่แบบ Full HD แล้วก็การตัดขอบตอนที่เราถ่าย cinema หรือตัดขอบตอนที่เราถ่าย Portrait อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนียนเท่ากับรุ่นใหม่ๆแต่ถ้าเทียบกับราคามันก็ยังเก่งอยู่ดีเว้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมหงุดหงิดนะถ้าเป็นแบบลูกเล่นนะมีอยู่แค่อันเดียวคือในโหมด Portrait อ่ะมันเป็น 1 กับ 3 เลยเว้ยมันไม่มี 2 ถ้าเราใช้โหมด Portrait ใน iPhone นะครับตั้งแต่ 14 Pro Max ขึ้นมานะเพราะมันเป็นกล้องหลัก 48 ล้านเนาะมันจะมีอันนี้มาให้เนี่ยเห็นภาพบุคคลปะมันจะมี 1x 2x แล้วก็ 5x ถ้าเป็น 14 Pro Max ก็จะเป็น 1x 2x แล้วก็ 3x ตามเลนส์ซูมของมันเนาะคือผมอยากได้ Portrait Mode แบบ 2x อะซึ่งมันทำได้เพราะว่าเลนส์หลักมันให้มา 108 ล้าน แต่มันไม่มีผมต้องถ่ายสมมติผมอยากได้ Portrait แบบ 2x เนาะผมต้องถ่ายแฟนผม 1x แล้วผมค่อยไป crop ทีหลังเอา ซึ่งมันแบบมันเสียคุณภาพอะในขณะเดียวกัน S23 Ultra มีเว้ยเห็นไหมมี 2x ส่วนโหมดอื่นๆ เช่น Pro Video ซึ่งอันนี้ผมใช้บ่อย อันนี้มีมาให้ แล้วก็ Pro Video ใช้งานได้ดี อันนี้ก็ขอชมไว้แล้วกัน โดยภาพรวมครับ ถ้าเป็นในส่วนของงานวิดีโอ เอาจริงๆป่ะ ผมอะรู้สึกว่าวิดีโอของ Samsung อะมันพอตั้งแต่ S21 Ultra แล้ว หรือแม้กระทั่งกล้องหน้าอย่างเงี้ยครับ ผมชอบกล้องหน้าของมันตรงที่มันพอมัน auto focus ได้ใช่ป่ะ เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ เช่น คุณอาจจะเป็น TikToker ที่อยากจะทำคอนเทนต์ขายสินค้าอะไรบางอย่างแหย่เข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเป็น iPhone เนี่ยจะต้องเป็น iPhone 14 Pro ขึ้นไป อย่าลืมว่าเราต้องเทียบตรง gen นะ ตรง gen ออกมาเลยคือ 13 Pro Max 13 Pro Max กล้องหน้ายังเป็น fix focus อยู่เลย นี่คือจุดเด่นที่มันทำให้เราได้เว้ย คุณเอาไมค์อย่าง Rode อย่าง DJI ไมค์ที่เป็น Type C อะครับมาจิ้มตูดก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต่างจากรุ่นใหม่ๆอย่าง 15 Pro Max หรือ S23 อีก part หนึ่งเรื่องของการเล่นเกม เอาแบบตรงๆเลยนะแบบลูกผู้ชายคุยกันเลยนะ ถ้าเต็ม 10 หรือเต็ม100เนี่ยโหต้องให้ได้สักแบบ 65%เนี่ย สเปคของมันน่ะแรงเว้ย Snapdragon 8 Gen 1 แต่มันร้อน พอมันร้อนแล้วเนี่ย มันเล่นเกมอะไรแล้วแบบลำบากไปหมดเลย แม้กระทั่ง RoV อ่ะจะเล่น 60 ให้มันนิ่งๆอ่ะก็ลำบาก ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาเพื่อเล่น RoV แล้วแบบใครที่มีความสามารถในการ hack ให้มันเปิด 120 frame rate เล่นได้นะ ไอตัวเนี้ยเต็มที่นะ ได้ไม่ถึง100ทำให้เป็นเรือธงอ่ะ ผมเล่นแบบพวกซีรีส์7หรือซีรีส์6บางตัว hack 120 เล่นได้แบบชิวๆด้วยซ้ำอ่ะคุณ ไอตัวเนี้ยเต็มที่นะ 97 เฟรมของมาร์คมือถือราคาเท่าไหร่ 4,500 120แบบนิ่งๆ อันนั้นคือ hack นะครับ แต่ว่าไอเนี่ย hack แล้วอ่ะเต็มที่มันก็เล่นได้แค่100นะครับ ก็เลยรู้สึกเออน่าเสียดายไปหน่อย 2 ถ้าอยากจะเล่นก็ต้องเล่นในที่ที่มันแบบไม่ร้อน หรือพยายามอย่าเล่นผ่าน 5G เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณไปเล่นกลางแจ้ง เล่นผ่าน 5G แล้วแบบเล่นไปบันทึกหน้าจอไปอย่างเงี้ย frame rate ร่วงยับเลย เมื่อเช้าที่ผมเล่นนะ ประมาณ 30 วิจาก 90 แม่งเหลือ 60 แล้ว 60 เนี่ยไม่ได้ 60 นิ่ง ๆ นะครับ 61 62 63 64 65 ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งอีกประมาณนาทีที่ 3 drop ลงมาเหลือ 48 เฟรม แล้ว 48 เฟรมยาวๆ ทั้งเกมเลย มีขึ้นมา 60 แป๊บหนึ่งแล้วก็ 48 ต่อ คือเราคาดหวังอะว่าเราซื้อมือถือเรือธง Snapdragon 8 Gen 1 มา สเปคแรงขนาดนี้น่าจะ RoV มันเกมเด็กๆอะคุณมันไหวอยู่แล้ว ไม่ไหว โดยภาพรวมครับ ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อเล่น RoV นะ ผมจะให้คะแนนยังไงดีวะอ่ะเต็ม 10 แล้วกัน ถ้าเต็ม 10สำหรับ RoV ผมให้สัก 6 แล้วกัน อีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเอออันนี้ดีขึ้นก็คือ pubg pubg ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ ต่อให้เราเล่นห้องแอร์อยู่ที่เย็นยังไง frame rate มันแกว่งแบบนี้เลยเว้ย เดี๋ยว 50 เดี๋ยว 40 เดี๋ยว 90 เดี๋ยว 80 อะไรเงี้ย วนอยู่งั้นอะแล้วแบบมันปวดหัวมากสำหรับคนที่เล่น pubg อย่างเราเนี่ย เราไม่ได้ปรับกราฟิกสูงอยู่แล้วแหละ เราปรับกราฟิกต่ำแล้วเปิด 90 เฟรมเล่นกันตลอดทั้งเกมถูกปะไอเนี่ยผมก็เล่นอย่างนั้นครับ ก็คือเราเปิดกราฟิกต่ำเปิด 90 เล่น ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสัก 5 นาทีแรกเนี่ยก็มีปัญหาละ ตอนนี้สามารถเล่นได้จนถึงแบบวงท้ายๆเลยนะครับ จะอยู่ประมาณแบบ 2 วงท้ายๆ ถึงจะมีอาการ frame rate drop ลงมาบ้าง แล้วก็เมื่อไหร่ที่ frame rate มัน drop อะสักพักหนึ่งมันจะพยายามถีบตัวเองกลับขึ้นไป อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะสำหรับสาย pubg แต่ก็ยังไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะ คือถ้าจะซื้อมาเพื่อเล่น pubg แล้วปรับต่ำเล่นแบบนี้แล้วยังมีอาการ frame rate drop อยู่บ้างเนี่ยครับก็ควรจะหงุดหงิดแต่มันอย่างน้อยมันก็เปิด 90 ได้ไงแล้วก็ดีกว่าสมัยก่อนนะสำหรับ pubg ถ้าให้คะแนนนะสัก 8.5 เต็ม 10 แล้วกันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เทียบกับปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับ เทียบกับ S23 Ultra หรือเทียบกับ 14 Pro Max หรือเทียบกับ 15 Pro Max สู้ไม่ได้ สุดท้ายที่ไปลองเล่นมาคือ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact เนี่ยมันเปิด 60 frame rate เล่นได้ เราก็เปิดดูแล้วก็ กราฟิกที่มันแนะนำเนี่ยไม่ได้เป็นสูงนะ เป็นกลาง กราฟิกปานกลาง เปิด 60 เล่น ปิด motion blur โคตรกระตุกเลย <laughs> คือ frame rate ในแอปอ่ะมันโชว์นะว่า 60 แต่ภาพที่มันมองออกไปอะครับมันไม่ใช่ 60 เว้ย ถ้าใครเคยเล่น Genshin แบบ 40 เฟรมหรือ 45 เฟรมอ่ะจะนึกออกแม่ง feel เดียวกันเลย ก็รู้สึกว่าเออสำหรับ Genshin อย่าว่าแต่เทียบกับเรือธงเลยเทียบกับ mid-range นะปัจจุบันเนี้ยที่ปรับกลางหรือปรับต่ำอ่ะผมว่าเผลอๆปรับกลางปรับต่ำหลายๆตัวเล่นได้ดีกว่านี้ อย่างเช่นพวก Dimensity 8200 หรืออะไรเงี้ยดีกว่าเยอะ ถ้าเต็ม 10 Genshin นี้ต้องให้สัก 5 เต็ม 10 ได้เลยอะความร้อนตอนเล่นเกมก็สูงมากครับ เข้าเกม RoV อ่ะยังไม่ทันเดินเลยนะ ทะลุ 42 องศาไปแล้วอะเล่นไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ 3-4 นาทีอ่ะขึ้นมาละ 44 องศา 45 องศา ร้อนมาก พอร้อนง่ายก็กินพลังงานง่าย คือร้อนในที่นี้ครับ ไม่จำเป็นนะว่าต้องเล่นเกม แค่คุณไถโซเชียลผ่าน 5G สักแป๊บหนึ่งอ่ะแม่งเริ่มอุ่นๆแล้วอ่ะ สูงสุดที่ผมวัดได้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 47-48 องศานะในการเล่นเกม แต่ว่าถ้าแบงค์เกมจ่า test เนี่ยคิดว่าน่าจะร้อนกว่านี้ แบตเตอรี่ในระหว่างวันอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะมาแชร์กัน เพราะว่าถ้าถามว่าแบตมันอึดไหมอ่ะผมตอบได้เลยว่าอึดในการใช้งานทั่วๆไป แต่ถ้าไม่ใช้งานหนักๆอ่ะแบตมันจะไหลไวมาก อย่างการเล่นเกมอะครับ ถ้าเราเล่นเกมเบาๆ อย่างเช่นพวก RoV อย่างเงี้ย1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่มันจะลดไปประมาณ 16%ซึ่งถือว่าน้อยนะสำหรับแบบ Snapdragon 8 Gen 1 แต่ถ้าเราไปเล่นเกมใหญ่ๆ อย่างเช่น pubg อย่างเงี้ยครับ1ชั่วโมงเหมือนกันนะ จาก 16%เนี่ยเด้งขึ้นมากลายเป็นแบบ 20%เลย นี่คือ safe ที่สุดแล้วที่มันจะ save ได้เพราะเราเล่นผ่าน Wi-Fi แล้วก็ปรับกราฟิกเป็นต่ำก็มาแชร์ได้ฟังกันว่าเออถ้าจะเล่นเกมเบาๆ หรือใช้งานเบาๆอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube อย่างเงี้ยมันอึดแต่ถ้าใช้งานมันหนักๆเมื่อไหร่ถ่ายวีดีโอตัดต่อคลิป หรือเล่นเกมแบบ High Resolution สูงๆแบตจะลดไวมาก มันมีอยู่ 2 ขั้วเลย มันไม่อยู่ตรงกลาง ถ่ายวีดีโออันนี้คือจุดหนึ่งที่ผม happy <laughs> เพราะว่าถ่ายวีดีโอ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่มันลดไปประมาณ 30%เทียบกับพวก 15 Pro Max แล้วเนี่ยนะครับโอเค แบตมันลดเยอะกว่า แต่มันไม่ตัด มันถ่ายยาวๆได้ ผมลองเทียบกับ 15 Pro Max 14 Pro Max S22 Ultra แล้วก็ S23 Ultra 15 Pro Max เนี่ยร้อนสุดแล้วก็ตัดไวสุดประมาณ 16 นาทีมันตัดละ แต่ S22 Ultra ครับซึ่งออกมาก่อน 3 ปีนะ ไม่ตัดแล้วก็ถ่ายยาวๆได้ มีอยู่เว็บหนึ่งอ่ะที่เขาไป test เรื่องแบตเตอรี่มาเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ละกัน เขาไป test มาเทียบกันเลยกับทั้ง S22 Ultra ที่เป็น Exynos S22 Ultra Snap แล้วก็ S23 Ultra ในแต่ละการทดสอบของเขาเนี่ยนะครับ S22 Ultra จะกินแบตมากกว่า S23 Ultra อยู่ประมาณ 7 จนถึง 10%ในแต่ละการทดสอบต่อ 1 ชั่วโมง มันดูเหมือนไม่เยอะใช่ปะไอ้แค่ 10%เอง ห่างกันตั้ง 2 ปี 3 ปีเนี่ย แต่คุณเชื่อไหมว่าเวลาเราใช้งานทั้งวันแล้วอ่ะ คุณจะค้นพบว่าแบบมันต่างกันเยอะ อ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติว่าเราดูหนังหรือว่าเล่น TikTok สัก 1 ชั่วโมงอ่ะ S23 Ultra เนี่ยแบตเตอรี่มันจะลดไปประมาณ 7%ใน 1 ชั่วโมง แต่ S22 Ultra เนี่ยประมาณ 10-11%ใน 1 ชั่วโมง ห่างกัน 3%ในชั่วโมงนึงนะในการใช้งานเบาๆอย่างเล่น TikTok แต่พอมันผ่านไปแบบหลาย ๆ ชั่วโมงอะครับตลอดทั้งวันเนาะสมมุติว่าแบตเตอรี่เต็ม 100%เท่ากัน S23 Ultra ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าเนี่ยนะครับจะสามารถใช้งานได้ประมาณ 14 ชั่วโมงในการเล่น TikTok ทั้งวัน แต่ถ้า S22 Ultra มันจะใช้งานได้ประมาณ 10 ชั่วโมงในการเล่น TikTok 1 วัน อึดใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆอ่ะมันอึดน้อยกว่าประมาณ 30% อยู่ที่ว่าคุณ happy กับมันหรือเปล่า อันนี้คือเราคิดจากที่ฝรั่งเขาไป test มานะครับ แต่ในการใช้งานจริงเนี่ย S22 Ultra สำหรับผมอะพอดีวัน แต่ S23 Ultra เนี่ยเหลือ 14 Pro Max เหลือ 15 Pro Max โคตรเหลือ นี่คือความอึดของแบตเตอรี่ในแต่ละปีที่มันผ่านไปรวมถึงตัวเซลล์แบตเตอรี่ที่ผมซื้อมามือ2เนี่ยสุขภาพแบตเตอรี่มันอาจจะเหลือสัก 80%แล้วก็ได้ มีหลาย ๆ ช่องที่ไป test มานะ S22 Ultra เนี่ยถ้าใช้งานหนัก ๆ จะอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมง ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ๆ อย่าง 15 Pro Max 14 Pro Max หรือ S23 Ultra เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 9-10 ชั่วโมง โดยภาพรวมครับ S22 Ultra ที่ผมซื้อมา 16,000 ผมว่ามันคุ้มถ้าคุณจะซื้อมาเล่นโซเชียลมีเดียซื้อมาเพื่อถ่ายรูป ซื้อมาเพื่อถ่ายวิดีโอ หรือซื้อมาเพื่อใช้ฟีเจอร์จดบันทึกของมัน ทีนี้จุดที่ผมไม่ happy ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมกับความร้อน ผมว่าการเล่นเกมกับความร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบรับไม่ได้ที่สุดแล้วอะต่อให้เป็นเกมอย่าง rov อย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะกับความร้อน อันนี้ร้อนง่ายจริงนะครับหลายๆคนในกลุ่มก็บอกกันมาว่าแบบโหมันร้อนแบบรู้สึกได้เลย การใช้งาน 5G Select ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับหรือมอเตอร์สั่นอย่างเงี้ยตัวนี้มันไม่ได้แรงครับแล้วก็มันจะมีปัญหาที่แบบนานๆทีเจอนะแล้วลืมแชร์ได้ฟังกันใน part ใช้งานทั่วไปคือ เวลาเราพิมพ์อะมอเตอร์สั่นกับหน้าแอปที่มันเด้งดึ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 งขึ้นมาครับมันจะไม่สัมพันธ์กันใครที่พิมพ์อะไรเยอะๆผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเจอ และถ้ามันเจอหลาย ๆ ครั้งเข้ามันก็อาจจะหงุดหงิดได้
ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของ Galaxy S22 Ultra คือ Shutter Lag มันจะช้าๆนะครับ เวลาเรากดเนี่ย บางซีนเราจะต้องรอแบบรอนานมากอะ่ะ มันไม่ฉับไวเหมือนพวก iPhone หรือว่าแบบ S23 Ultra หรือรุ่นใหม่ๆของ Samsung แล้วอะ่ะ
น่าจะประมาณนี้สำหรับการรีวิว S22 Ultra ในปี 2024 นี้นะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่ชอบแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ชอบเหมือนกันนะครับ เพื่อน ๆ ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะซื้อมาเล่นพยายามดูเครื่องที่เป็นความจุ storage เยอะ ๆ อย่าซื้อรุ่น 128 มันลำบากนิดนึง 2 ก็คือพยายามหาเครื่องที่แบบจอไม่ burn จอเนี่ยของ Samsung แพงมากนะ แล้วก็ S22 Ultra เนี่ยมันเป็นจอโค้งอยู่นะครับ ดังนั้นเวลามันหล่นลงมากระเทาะเข้ามุมเข้าอะไรเงี้ยครับ ค่าเปลี่ยนจอเป็นหมื่น อย่างที่ 3 พยายามดูเครื่องที่ไม่โดนความชื้นเล่นงานแล้วกันเนาะกับแบตเตอรี่อึดๆหน่อยนึงนะครับแบตเตอรี่อึดเนี่ยมันเช็คยากแต่ว่าเครื่องที่โดนความชื้นเข้าเนี่ยอันนี้จะลำบากแล้วเพราะว่า S22 Ultra เนี่ยมันกันน้ำกันฝุ่น IP68 ก็จริงนะแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เอาไปใช้งานฟีเจอร์กันน้ำแล้วเพราะว่ามันผ่านมา 3 ปีซีลยงซีลยางอะไรพวกนั้นมันเสื่อมหมดแล้วอ้ออีกเรื่องหนึ่งกันสั่นบางท่านเป็นไรเดอร์หรือไปหนีบไว้กับมอไซค์กันสั่นของ Samsung เนี่ยมันเป็นกันสั่นที่ดีมากๆแต่ว่าถ้าคุณเอาไปหนีบไว้กับรถมอไซค์เยอะๆเข้าอ่ะมันจะพังได้ง่ายก็เช็คกันสั่นกล้องด้วยนะครับโดยการเปิดกล้องแล้วก็ดูว่ามันสั่นไหมถือเฉยๆนะถ้ามัน แสดงว่ากันสั่นมันพังแล้วก็อย่าไปซื้อ ส่วนการทดสอบเกมเพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้แบงค์เกมจ๋าทดสอบให้เพื่อนๆสามารถไปแวะดูได้ในช่องแบงค์เกมจ๋านะครับแล้วก็การทดสอบรีวิวเทียบกันระหว่าง S22 S23 แล้วก็ S24 Ultra ถ้าอยากดูนะคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ